สวัสดีจ้า มินที่ดินรวยปัง แปดสิบแปด เบอร์โทรพี่มิน ศูนย์ แปด ห้า แปด สอง หก ห้า เจ็ด แปด สาม ที่ดินสวยทำเลดี ราคาถูกต้องทีมขาย แปดสิบแปด วันนี้เรามาอยู่ ซอยไอยราตำบล หนองสามวัง อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี อันนี้อยู่ไม่ไกลจากคลอง สิบสอง เนี่ยเข้ามาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรก็จะถึง ที่ดินแปลง หนึ่งร้อย ตารางวา เล้าขาย ยกแปลง นี่โฉนดพร้อมโอน ที่ดินในแนวที่จะสามารถปลูกบ้านได้แล้วเรามีเพื่อนบ้านนี่ด้านนี้ก็จะมีเพื่อนบ้าน แต่ด้านนี้ก็ ถนนไฟฟ้าน้ำประปาถนนคอนกรีตสองเลนส่วน ก็เข้ามาใช้ประโยชน์ได้ทันทีปลูกสร้าง ก็ได้ทันทีเหมือนกันสดผ่อนคุยได้ทุกเงื่อนไขแต่เรามีโฉนดพร้อมโอนให้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเดี๋ยวพี่มินจะพาไปอัปเดตทุกๆแปลงที่เข้ามาใหม่ วันนี้ก็พามาอัปเดตซอยไอยรา ก็ตำบลหนองสามวังอำเภอ หนองเสือจังหวัดปทุมธานี วันนี้พี่มิ้นขอบคุณมากสวัสดีจ้า